สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม ได้รับแจ้งนะครับจากประชาชนนะครับผมนะครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงโทรแจ้งนะครับมีอุบัติเหตุนะครับอยู่ในซอยปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบกนะครับเป็น สิบแปด ล้อพลิกคว่ำนะครับผม ในที่เกิดเหตุอาสากู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบแล้วนะครับ บาดเจ็บชายหนึ่งรายนะครับผม ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะครับยังไม่ไปโรงพยาบาลนะครับผมนะครับกีดขวางเส้นทางการจราจรในเวลานี้นะครับ ซอยปั๊มเหลืองที่จะทะลุออก อ่าหอพักคาวาได้นะครับ เข้ามาในซอยนิดเดียวนะครับผมเข้ามาในซอยนิดเดียว นะครับ ระมัดระวังนิดนึง นะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม นะครับเป็นรถ สิบแปด ล้อ พื้นเรียบนะครับสิบแปดล้อหัวลากนะครับผม พลิกตะแคงอย่างนี้เลยครับ โชคดีมากๆนะครับเสาไฟนั้นหักไปหนึ่งต้นนะครับ โชคดีตรงที่ว่าเสาไฟใหญ่ต้นนู้นนะครับสองต้นนู้นไม่หักนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหักลงมาสายไฟคงจะลงหมดครับนี่ อันตรายนะครับตอนนี้ก็ลงมาต้นหนึ่งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากำลังไปตัดไฟนะครับผมเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ สิบแปดล้อนะครับผมพลิกคว่ำนะครับ ในซอยปั๊มเหลือง ป่ายางเนินกระบกนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมในที่เกิดเหตุนะครับ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ นะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ เข้ามาในซอยนี้เป็นโค้งนะครับเป็นทางโค้ง นี่ครับเป็นทางโค้งนิดเดียวนะครับ เข้าปากซอยมานิดเดียวนะครับมีทางโค้ง นะครับก็เลยน่าจะทำให้รถนั้นเกิดการเสียการทรงตัว นะครับ สอบถามว่ามีสินค้าในตู้หนักนะครับผม อาจจะเกิดการ เสียการทรงตัวทำให้รถนั้นพลิกตะแคงนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะครับสู้ๆนะครับ เสียหายหมดเลยนะครับผม ก็ขอเขาได้รับความปลอดภัยนะครับ ครับ
โอ้พี่แต่ทางลัดมาเนี่ยหรือว่าแสดงว่า มาบ่อยมากใช่ทางลัดเนี่ย